สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับ
สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังจะเข้ามาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตควรแต่งกายถูกระเบียบตามคุณสมบัติของนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตที่ดีดังนี้ค่ะ
การแต่งกายที่ถูกระเบียบของนักศึกษาชาย ประกอบไปด้วย เสื้อแขนสั้น มีแถบสีดำปักชื่อสถาบันบริเวณแขนเสื้อด้านซ้าย ตามแบบของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ชายเสื้อควรใส่ไว้ในกางเกง กางเกงควรเป็นกางเกงขายาวแบบสากล สีกรมท่าหรือสีดำ ไม่ใช้ผ้ายีน ไม่ใช้ผ้ายืด รัดด้วยเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดเป็นหัวเข็มขัดของมหาวิทยาลัยเท่านั้น คอเสื้อผูกด้วยเนคไทตามแบบของมหาวิทยาลัย รองเท้า ควรเป็นรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มเท่านั้น ภายในสวมถุงเท้าสีดำ สีเทา สีน้ำตาล หรือสีกรมท่า
สำหรับการแต่งกายที่ถูกระเบียบของนักศึกษาหญิงจะประกอบไปด้วย เสื้อแขนสั้น มีแถบสีดำปักชื่อมหาวิทยาลัยบริเวณแขนเสื้อด้านซ้าย ตามแบบของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ชายเสื้อควรใส่ไว้ในกระโปรง แบบเสื้อ ควรใช้เสื้อแบบปกเชิ้ตปลายแหลมสีขาว เนื้อเกลี้ยง เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่บาง ผ่าอกตลอดติดกระดุมโลหะของมหาวิทยาลัย 5 เม็ด ไม่มีกระเป๋าเสื้อขนาดพอเหมาะและไม่จับเกล็ด ตัวเสื้อติดเข็มของมหาวิทยาลัยที่หน้าอกด้านซ้าย ความยาวของตัวเสื้อจะต้องสามารถใส่ไว้ในกระโปรงได้สะดวก กระโปรงให้ใช้ผ้าสีกรมท่าหรือสีดำไม่มันวาวและไม่มีลวดลาย ความยาวคลุมเข่าเรียบร้อยรัดกุม ห้ามใช้ผ้ายีน ผ้าสักหลาด ผ้าลูกฟูก และผ้าลูกไม้ ไม่ผ่าชายกระโปรง กระโปรงควรรัดด้วยเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดตามแบบของมหาวิทยาลัย รองเท้า ควรเป็นรองเท้าหุ้มส้นหรือมีสายรัด แบบสุภาพสีดำหรือสีน้ำตาล ความสูงของส้นไม่ควรเกิน 5 เซนติเมตร และที่สำคัญ ห้ามสวมรองเท้าแตะทุกชนิด
เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้อย่างสง่างาม ตามแบบฉบับชาวสวนดุสิตได้ตลอดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ